สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ยายสำราญย่านผัวนะคะ อยู่ที่ทุ่งนาค่ะ บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆเพื่อนๆดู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 ท้องฟ้าเป็นไงคะท้องฟ้ามีแต่ก้อนเมฆนะคะ เราอยู่ที่ทุ่งนาอยู่ที่บ่อปลาค่ะจริง เรากำลัง สูบน้ำออกจากบ่อนะคะ สูบน้ำออกจากบ่อเพื่อที่ว่าจะให้น้ำแห้งเราจะได้ทำงานค่ะ สูบน้ำออกจากบ่อน้ำแห้งเราก็จะได้จับปลากันเนาะ บ่อนี้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆบ่อนี้ไม่ ใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก ไม่ลึกแล้วก็ไม่ตื้น <laughs> เอ่อรวมๆก็ เอ่อลูกน่ารักอยู่ค่ะ บ่อนี้เป็นบ่อที่เราเคยสูบมาครั้งหนึ่งนานมากเลยค่ะ ส่วนมากเจ้าของบ่อไม่ขายค่ะ มีแต่กินเองตึกกินเอง ตึกหมายก็ว่าหว่านแหกินทอดแหกินเองไม่ไม่ขายค่ะ แล้วก็ไม่สูบเจ้าของบ่อนะ แต่ปีนี้เป็นยังไงไม่รู้ขายให้เราเราก็เลย สูบค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศที่บ่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ่อนี้เป็นบ่อที่สิบสองแล้วค่ะ ลูกที่สิบสองแล้วค่ะ ที่เราสูบปลาฤดูกาลสูบปลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ คือบรรยากาศที่บ่อนะคะ เครื่องสูบน้ำทำงานเต็มที่ค่ะเพราะว่ามันสายแล้วเนาะ เอ่อกลัวจะแห้งช้าอู้ เพื่อนๆดู ที่เมฆเยอะเพิ่งเห็นดวงดวงอาทิตย์นะเนี่ย นี่แหละค่ะ งานของเราวันนี้นะคะ เต็มที่เลยลูกพี่ จะได้แห้งไวๆนะคะ เต็มที่เลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเนาะบางเจ้าก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยบางเจ้าก็ยังไม่เกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวแล้วก็อัดฟางไว้ก็มีค่ะ อย่างเจ้าของนาเนี่ยอัดอัดฟางเพิ่งเสร็จเมื่อวานก็ให้เรามาสูบเลยโอเค เนี่ยค่ะเขาอัดฟางไว้ให้วัวให้ควายเขาแล้วเนี่ย ก็เนี่ยค่ะอัดไปให้วัวให้ควายเขาแล้วนะ วันนี้โชคดีค่ะ ถนนกับ บ่อปลาอยู่ติดกันก็ดีค่ะ เราไม่ได้ หาไม่ได้หิ้วไกลนะคะ นี่คือถนนนี่คือรถก็จอดอยู่ตรงนี้นะคะบ่อปลาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็เป็นการดีค่ะ <laughs> เป็นการดีมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยว ไปดูเถียงนาน้อยของเจ้าของบ่อสิ <laughs> พาไปดูเถียงนาน้อยของเจ้าของบ่อกัน <laughs> เถียงนาน้อยเป็นยังไง คุณพี่ทำไม้หีบด้วย เอาเอาเอาปลาเอาเอาเอาต้นนั้นทำไม้หีบอ่ะนี่ค่ะกำลังก่อไฟกันจะย่างเนื้อย่างปลา
เอายังเอายังปั่น
หืม
มีดเอาอยู่มีด
นี่ข้างหลังพี่ไง หนูเห็นมีเคียวอยู่อ่ะ นั่นเอาเอาต้นกระถินเนี่ยไปทำเป็นไม้หีบอ่ะเหล็กย่างหนูก็ไม่ได้เอามานั่นน่ะ เอาเนื้อกับปลามาย่างหน่อยแล้ว หนูไม่ได้เตรียมมาเหล็กย่างหนูก็ได้เตรียมมา
ลาเขาลาเขามาอยู่ครับ
โอ้หนูไม่ได้ตะกร้ามาไง
บ้านเจ้าเก็บน้ำกินเดียว
ไม่หนูว่าจะทอดหนูไม่อยากกินน้ำมันหนูเลยจะมาย่างเอาไงหนูตั้งใจจะมาย่าง เอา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 มาย่างให้หน่อยจ้า <laughs> เถียงนาทุกคนดูเถียงนา <laughs> เถียงนาเจ้าของบ่อนะ <laughs> แต่ว่าก็พอจะหลบแดดหลบฝนได้อยู่เด้อเห็นว่าอย่างนี้เนาะนี่ค่ะเถียงนานะคะเถียงนาเจ้าของบ่อนะเนี่ย นี่ค่ะมีจอมปลวกขึ้นแทนค่ะ เอ่อเถียงนามีจอมปลวกก็เป็นธรรมชาติเนาะ คือเถียงนาไว้หลบแดดหลบฝนเวลามาทำนาแต่ว่าคนไม่ได้นอนไงคะมันก็เลยเขาก็เลยมาอยู่แทนที่เนี่ยเจ้าปลวกนี่แหละค่ะ <laughs> มาอยู่แทนที่ นี่แหละค่ะ เถียงนาน้อยเถียงนาน้อยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่บ่อปลาค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศที่บ่อปลานะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้านโน้นก่อนจะเป็นยังไงนะ ไปดูก่อนด้านโน้นจะเป็นยังไงบ้าง เอาด้านไหนด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ดีกว่า ไปดูใกล้ๆบ่อสิ อืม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  อะไรน่ะคืออะไรอ่ะ อะไรของใครคือยังไงเนี่ย มีอะไรของใครเนาะนี่เนาะ เออ พระเจ้าเอาอะไรมาขังไว้น้ำมันลดลงเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ของเรานะคะเนี่ย โอ้มีปลา ไม่ใช่ของเรานะของข้าเจ้าค่ะ เขาจะทำอย่างนี้ไว้อ่ะ เออปลาก็มีเขาขังไว้เนาะ แต่ว่าน้ำเราสูบน้ำน้ำแห้งมันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะของเขานะไม่ใช่ของเราก็เอาไว้นี่แหละค่ะเดี๋ยวเจ้าของเขาคงมาเอาเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะคือบ่อปลาของเราค่ะบ่อที่สิบสองค่ะของเรายายสำราญย่านผัว <laughs> เพื่อนๆว่าจะมีปลาเยอะไหมเพื่อนทายสิ จะมีปลาเยอะไหมจะมีปลาอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวเช้าบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะเบื่อกัน <laughs> เดี๋ยวน้ำใกล้จะแห้งจะอัปเดตอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนนี้รอรุ้นค่ะให้น้ำแห้งไวๆจะได้จับปลากัน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปของยายสำราญค่ะ